แต่ก็พูดถึงเรื่องการขับรถไปเลย
ค่ะ <chuckles>
เนาะ ไหนๆมันก็ขับรถแล้ว อันนี้อย่างแรกเลยที่แบบว่า แตกต่างจากบ้านเราอย่างไอ้นี่พวงมาลัยขับรถ
อือฮึ
ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อือฮึ
บ้านที่เมืองไทยเราจะขับฝั่งขวา แต่ว่าที่นี่ขับอยู่ฝั่งซ้าย
ค่ะ
สับสนประจำเลยกลับไปเมืองไทยมาทีไรกลับมาที่นี่ไอ้ที่ปัดน้ำฝนกับตีไฟเลี้ยวเนี่ยสลับกันอยู่ตลอด ก็ตอนแรกจะตีไฟเลี้ยวแล้วก็ไปปัดน้ำฝนอะไรเงี้ยมันเพราะมันอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาอะไรเงี้ย ที่ปัดน้ำฝนมันจะ ถ้าอยู่ที่เมืองไทยมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ แต่ว่าถ้าอยู่ที่นี่มันจะอยู่ทางด้านขวามือ
อือฮึ
ที่ปัดน้ำฝนนะ
อือ
แล้วก็ที่ตีไฟเลี้ยวมันก็จะสลับกันน่ะ อย่างเงี้ยเออ
อือฮึ พอจะเลี้ยวทีก็
สับสนตลอด
ปัดน้ำฝน
เออเออปัดน้ำฝน <chuckles> ปัดน้ำฝนอยู่สักพักแหละ น่าจะเดือนสองเดือนได้อะค่ะ เวลากลับ มาทีก็เนาะ
อือฮึ
เอาจริง ๆ ก็อยู่มาที่นี่ก็ครึ่งค่อนชีวิตแล้ว แต่ว่าเวลากลับไทยไปขับรถที่เมืองไทยสักเดือนสองเดือนเงี้ย กลับมาที่นี่ก็จะนั่งแบบว่างงสักพักปัดน้ำฝนไปหลายรอบหลาย <chuckles> อยู่สักพักเหมือนกันค่ะ
อือฮึ อือฮึ
นะคะ
แล้วมี
แล้วก็กฎจราจร
ค่ะ อือฮึ
จะบอกว่าที่นี่เขาเคร่งครัดมากนะ speed limit ก็คือถ้าเขากำหนดไว้เท่าไหร่มันก็จะ คุณครูก็ควรขับตาม ประมาณนั้น เพราะว่า <coughs> ไม่ใช่ว่าจะมีคนมาเฝ้าตลอดนะ แต่ว่าเขามีเรดาร์จับ เขามีเรดาร์จับความเร็ว
อือฮึ อะฮะ
เออเขาก็ตั้งไว้มีเรดาร์จับความเร็ว มันก็จะส่งสัญญาณไป แล้วเขาก็จะสามารถที่จะ record ตามจากกล้องวงจรปิดที่ดูป้ายทะเบียน แล้วก็จะลิงก์ถึงเลยว่ารถคันไหน ถ่ายรูปว่าคนขับน่ะหน้าตายังไง แล้วก็ป้ายทะเบียนอันเนี้ยส่งจดหมายไปที่บ้านเลยค่ะ
<chuckles>
อันนี้ อือฮึ
ก็ เล่าประสบการณ์ <chuckles> ประสบการณ์ที่ไปมา <laughs>
อ้าวมา พี่เก๋เนี่ยนะขับรถเร็ว
เออ จริง ๆ เป็นคนไม่ได้ขับรถเร็วนะคะ ไม่ได้ขับรถเร็วนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบเป็นอย่างดีนะคะ แต่เมื่อกี้เห็นไหมคะว่า เขา limit ไว้ที่ 35 limit 35
อืม
เข้าบ้านแฟนก็ตกใจเหมือนกัน เพราะบอกว่าโดน ticket ก็ มัน
โอ้โห
คือ มันจะมีเป็นจุด ๆ ด้วยเนาะ บางจุดบอก 45 พอไฮเวย์มันก็จะเยอะหน่อย 80 แล้วเข้ามาถนนก็จะเป็น 45 พอเข้ามาถนนใกล้ ๆ หมู่บ้านก็จะเป็น 35 เนี่ยพี่โดนตรงแถว ๆ 35 เนี่ย 35 limit 35 ก็เข้ามาตรง 40 กว่ามานิด ๆ แล้ว ใช่ไหมคะ เพราะว่าออกมาจากอีกถนนหนึ่ง
อ่าฮะ
พอเลี้ยวเข้าถนน 35 speed 35 มันก็ยังอยู่ที่ 45 45 46 อยู่นะคะ ก็ปื๊ดขึ้นมาพอขับขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะเป็นทาง 2 เลนแบบนี้เลย ขับเข้ามาปุ๊บ ก็เห็นว่า โอเค รถข้างหน้าจอดเข้าริมซ้าย รถข้างหน้าจอดเข้าริมซ้ายปุ๊บ พี่ก็เห็นข้างหลัง เออ มีไฟแวบๆๆๆๆสีน้ำเงิน อา รถตำรวจแน่นอน อ้อ สงสัยเขา
<laughs>
เรียกคันข้างหน้า เพราะคันข้างหน้าจอด เราก็โอเค หวังดีว่า โอเค ให้หลบทางให้เขาหน่อย เราก็ย้อน อะไรนะ แซงเข้าไปเพื่อจะให้ เหมือนกับตำรวจก็น่าจะตามรถคันนั้น แซงเข้าไปข้างหน้าเพื่อขับรถออกไปนะคะ พอขับออกไปปุ๊บ ตำรวจไฟหวอๆอันนั้นก็ยังไม่ยอมหยุด ยังไม่ยอมหยุดปุ๊บ
<laughs>
เหลือเราคนเดียว <laughs> ตามเราแน่นอน <laughs> ตามเราแน่นอน
โอ้ no <laughs>
เราก็เลยต้องจอด
โอ้นี่โดนตำรวจขับรถวิ่งตามเลยเหรอ
ชิดครับ ตำรวจขับรถวิ่งตามมาถึงเกือบจะถึงบ้าน <chuckles>
โอ้ว้าว
นะคะไม่แต่ว่าจริงๆมันเป็นเส้นแค่แบบประมาณครึ่งไมล์เท่านั้นนะคะ ก็พอจอดปุ๊บเราก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครั้งแรกที่โดนตำรวจเรียก
อืม
ก็ทำไงวะอะไรเงี้ย แต่ว่าก็พอจำได้ว่าห้ามออกจากรถให้อยู่ในรถนะคะเราก็อยู่ในรถก็เปิดกระจกตำรวจก็ทักเข้ามาทักอ๋อ ชื่ออะไรมีใบขับขี่ไหม
อือฮึ
ก็โอเคหาในใบขับขี่ก็หาไม่เจออีก <laughs> หาไม่เจออีกก็เลยบอกตำรวจบอกตำรวจว่าโอ้พอดีคือบอกความจริงทุกอย่างอะฉันเพิ่งไปหาหมอมาแล้วปรากฏว่าคลินิกนั้นน่ะเขาต้องการใบขับขี่ก็เลยส่งให้เขาเสร็จ
ดู
ฉันคิดว่าฉันคงลืมหยิบมาแน่นอนเลยเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งก็พยายามหาหาตำรวจบอกไม่ต้อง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 หาเขาก็เดินไปที่รถเขาเป็นรถมอไซค์นะรถมอไซค์ที่มีอุปกรณ์ครบมีอุปกรณ์ครบทำไมรู้ว่ามีอุปกรณ์ครบเพราะเขาปริ้น
เหมือนฮาร์เลย์สามล้ออย่างเงี้ยปะ
ใช่ๆๆเขาปริ้นเอกสารมาให้เราดูเลยว่าโอเค เอ่อ คือเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็เข้าไปดูหลังรถมีป้ายทะเบียนเขาก็ไปที่รถเขาน่าจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์หรืออะไรเรียบร้อยก็เช็กเรียบร้อยปุ๊บเขาก็เดินกลับมาเราก็โอเคฉันเจอใบขับขี่พอดีก็กำลังหาใบขับขี่ส่งให้อือฮึ เขาก็บอกว่าโอเคyou ขับรถเกิน limit you ขับอยู่40 45 46อะฮะแต่ที่นี่มัน 35
โอ้
แล้วเขาก็บอกเขาก็พรินต์เอกสารมาให้เป็น A4 เลยก็เออเขาไปพรินต์เอกสารที่ไหนที่รถมีอุปกรณ์พร้อมหมดเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะรู้จักเราหรือไม่รู้จัก
อืม อ่ะฮะ แล้วมอไซค์ด้วยนะ
ใช่ค่ะเขาพรินต์ออกมาหมดเลยว่าโอ้ชื่ออะไรนามสกุลอะไรที่อยู่ที่ไหนรถทะเบียนอะไรซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่รถรุ่นอะไร
มี record
แล้วเขาก็เตือนว่า เออ ครั้ง นี้
Oh my god
ไม่ได้ให้ ticket นะ
แค่ warning แค่เตือนเฉย
แต่ว่า warning เตือนเฉย ๆ นะคะ เตือนเฉย ๆ อันนี้ก็ต้องระวัง
ๆอ๋อให้ใบเตือน
ต้องระวัง แล้วก็ตอนนั้นก็คือเราก็หวังดีตอนที่กำลังจะหาใบขับขี่ แล้วเสร็จแล้วพอหาเจอปุ๊บ แต่ตำรวจยังอยู่ที่รถ เราก็เปิดประตูจะเอาใบขับขี่ไปให้ตำรวจ ตำรวจไม่ต้อง ๆ you
อืม
ไปในรถ นั่งอยู่ในรถ
ต้องอยู่ในรถ
ต้องอยู่ในรถแต่เราไม่รู้เราก็เปิดประตู
อ่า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 เขาไม่ให้ออกจากรถใช่
อ๋อ นี่เจอแล้วค่ะใบขับขี่
อืม
นั่งอยู่บนรถ นั่งอยู่บนรถ
เออ
<laughs> อันนี้ก็ประสบการณ์ขำ
ใช่ใช่
ๆกัน
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่จะต้องรู้เหมือนกันเวลาเราถูกเรียกเราจอด เราให้รถกระจกลงไม่เดินออกจากรถนะคะ เรารออยู่ในนั้น
อะฮะ
เรารออยู่ในรถเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเดินมาที่รถเอง เขาไม่ให้เราออกจากรถ อันนี้
อ้อ
จะถามว่าเจอกับตัวไหมไม่ได้เจอกับตัวแต่ว่าพอดีนั่งไปกับคนขับ
อะฮะ
อืม
อืม
น้องมีน้องมาจากเมืองไทยก็มาขับรถก็เช่ารถขับกันนะที่เมืองไทย มาจากเมืองไทยมาเที่ยวที่อเมริกาเงี้ยก็ขับรถน้องขับรถให้เราก็นั่งคู่ไปเงี้ยเนาะ โอ้รถตำรวจมาวิววิววิวขับยังไอเราก็ไม่รู้ไอเนาะคือเราพอดีติดประชุมอยู่เราก็มัวแต่ประชุม สายอยู่เนาะ แล้วน้องเขาก็เป็นคนขับรถน้องเขาก็ไม่รู้เขาก็ขับไปเรื่อยๆขับอย่างรวดเร็วรถตำรวจตามอยู่สักพักอะ
<chuckles>
ตามอยู่นานมากจนแบบว่าเอ๊ะเราก็พอไอ้เนี่ยเราก็เอ๊ะทำไมเขาตามอยู่เหมือนกันเหมือนพี่เกดอะเออเราก็ไม่รู้ว่าเขาคือตามเราอะไรเงี้ยเออรถ
เออ ก็ตามใคร <chuckles>
เออ อันนี้รถน่าจะเป็น sheriff อะไรเงี้ยอยู่ที่นิวยอร์ก วิววิววิวตามมาจนแบบว่าเออเราก็สังเกตอ้าวไม่ได้ไม่ใช่แล้วล่ะเขาน่าจะตามเรา พอดูเหมือนเขา คือก็เปลี่ยนตามเลน tailgate เรามาตลอดก็เลย
อา อือฮึ
อ๋อโอเคบอกให้น้องชะลอแล้วก็จอดข้างทางเขาก็มาจอดเทียบข้างหลังเลยโอ้
อือฮึ
my god เขามาเขาตำรวจโมโหใหญ่เลยเพราะว่า
ใช่ อะฮะ
ทำไมเธอไม่จอดรถเอ้า
อืม
เขาบอกว่าก็มาถามว่าทำไมไม่จอดรถฉันเนี่ยฉันตามเธอมาเป็นกิโล2 กิโลแล้วนะอะไรเงี้ยก็บอกโอ้
อือฮึ
ก็โทษทีคือไม่รู้อะไรเงี้ยเออหนึ่งเราไม่รู้สอง
ค่ะ อืม
เจอความเร็วเหมือนกัน
อือฮึ
เราขับอันนั้นจริงๆเป็นไฮเวย์เลยนะแล้วก็ความเร็วน้องขับอยู่100
อือฮึ
กว่า โอ้เจอเลย100 กว่าแล้วเขาบอกว่าเออเนี่ยเรดาร์
อะฮะ
ก็ สัญญาณจากไอเนี่ยเรดาร์มันจับมาเขาก็คือวิ่งตามอือหือได้เจอใบสั่งแล้วก็ต้องไปขึ้นศาลต้องอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เสียค่าปรับ
ยาวเลย
อือฮึ
อืม
เสียค่าปรับอือ
ต้องเสียค่าปรับต้องไปขึ้นศาลต้องอะไรเงี้ยเออก็ตามเคาน์ตี้เขานั่นน่ะ
เสียคะแนนด้วย
ใช่
อือฮึ
ที่นี่คือ จะบอกว่ากฎหมายเขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือต้องปฏิบัติตามจริงๆอ่ะ
อือฮึใช่
เพราะไม่งั้นคุณก็คือต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลต้องไป ตามจ่ายเสียค่าปรับทั้งค่านู้นค่านี้ คะแนนในใบขับขี่คุณก็ถูกตัดไปด้วย
ใช่ มีผลด้วย
พอคะแนนในใบขับขี่ถูกตัด ประกันรถยนต์ ประกันรถยนต์ก็ขึ้นไปด้วย
<chuckles> ถูก ถูก
ตามไปหมดเลยแล้วถ้าคะแนนคุณถูกตัดไปเยอะๆจนเหลือแต้มน้อย ถูกยึดใบขับขี่
ถูก อือฮึ
แล้วกรณีที่แบบว่าถ้าเมาแล้วขับเนี่ยถือว่าที่นี่อ่ะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก
ร้ายแรงมาก
DUI ต้องขึ้นลงขึ้นศาลต้องมีทนายมาไอเนี่ยไม่งั้นนอกจากจะอาจจะถูกยึดใบขับขี่ไปเลยไม่สามารถขับรถได้ตลอดชีวิตก็คือมีหลายอย่างยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอะไรเงี้ย
อือฮึ
บอกได้เลยว่า อันนี้เป็นเรื่องร้ายแรงมากถ้ามีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตโดนซู
ค่ะ
บ้านช่องห้องหอสมบัติพัสถานอะไรที่คุณมีทั้งหลายแหละโดนซูไปหมดเลยโดนฟ้องร้องให้จ่ายค่าเสียหายทางบริษัทถึงแม้คุณจะมีประกันรถยนต์ ทางประกันรถยนต์เขาก็จะจ่ายได้แค่ระดับหนึ่งแล้วที่เหลือน่ะ คนที่ผู้เสียหายอ่ะเขาก็จะจ้างทนาย มา ฟ้องร้องคุณทรัพย์สมบัติอะไรคุณมีทั้งหลายแหละ
อือฮึ
ระวังตัวเพราะฉะนั้นที่เนี่ยคือการขับรถหรือว่าทำอะไรต่างๆทุกคนถึงจะต้องปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัดเพราะ
อือฮึ
ต่อให้ คุณ เจ้าใหญ่นายโตหรืออะไรยังไงทุกคนอยู่ใต้กฎหมายอันเดียวกัน ถ้าคุณทำผิดกฎหมายถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเนี่ยโดนหมดโดนหมด
พูดถึง
จริง
ก็ลองสังเกตดูนะคะ บางทีเห็นป้ายหยุด ป้ายหยุด ป้าย Stop ตรงหัวมุม
อือฮึ โอ้ใช่
ไม่มีไม่มีรถ
เออใช่
ไม่มีอะไรเลยนะ แต่ มีป้ายหยุดเราก็จะหยุด
ค่ะ ใช่ต้องหยุดหยุดนิ่งเลยนะ
หยุด หยุดนะคะ
full stop เลยนะไม่ใช่แบบว่าแค่ชะเง้ออะไรเงี้ย
หยุดนะคะ
ไม่งั้นบางทีก็อาจจะมีกล้องแล้วก็โดนเรียกแต่ว่าที่นี่เขาปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆนะไม่มีรถสักคันเขาก็ต้องหยุดนะ
ใช่ค่ะ เราก็ต้องหยุดค่ะเรา
ถ้ามันเป็นป้ายหยุดอืม
นะคะ หยุดก็คือต้องหยุด
จริง
นะคะ เมื่อกี้
ค่ะ อันนี้จริง
พี่หญิงส่งข้อความมา พี่หญิงเนี่ยบอกแนะนำนิดหนึ่ง พี่หญิงบอกว่า ที่นี่บางทีก็มีรถตำรวจ จอดแอบอยู่เหมือนกันนะคะ แต่บางทีก็
โอ้ใช่ใช่
อือฮึ นะคะจอดอยู่ข้างใต้ร่มไม้ใต้อะไรต่าง
จริง อัน นี้จะบอก
ๆ นะคะ แป๊บเดียวเขาก็จะตามเรานะคะ
ใช่
อือ